หลายๆคนกว่าที่จะคิดได้ ก็เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงวัยเกษียณ เพราะอะไรครับ ในช่วงที่เป็นวัยทำงาน ก็มีความหยิ่งทะนงตน คิดว่าตัวเองหาได้ คิดว่าตัวเองมีเวลา แต่อย่าลืมว่า คนเราไม่สามารถที่จะพุ่งได้ตลอดเวลา กราฟชีวิตของคนเป็นระฆังคว่ำ ขึ้นแล้วก็ลง แล้วเราจะทำอย่างไร ในช่วงที่เราเป็นขาลงแล้วเราจะมีความสุข นี่คือโจทย์ที่ทุกคนต้องคิด เพราะฉะนั้นผมอยากฝากไปถึงทุกๆคนนะครับ เราจงมองกราฟชีวิตของเราเป็นกราฟระฆังคว่ำ เราจะป้องกันวันที่เราเป็นขาลงอย่างไร ที่เรายังใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เราอย่าหยิ่งทะนงตนว่าเราหาได้ เราสร้างความสำเร็จให้ตัวเองได้ ชีวิตของพวกเราไม่สามารถที่จะเป็นดาวรุ่งได้ตลอดชีวิต วันเวลาที่ผ่านไป สภาพร่างกายที่เสื่อมโทรมลง พละกำลังที่หดหาย คนรุ่นใหม่ที่ก้าวขึ้นมาแทนที่ คู่แข่งที่มีมากขึ้น ทุกคนต้องหาจังหวะลงให้กับชีวิตครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอด ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่า ส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่อง วันนี้ผมนั่งอยู่ภายในสวนพุทรานะครับ อาศัยร่มเงาของหลังคายุ้งข้าว ในการที่จะนั่งหลบแดดนะครับ เพื่อที่จะถ่ายทอดทำคลิปเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟัง ภารกิจของการถมดินนะครับ ในส่วนของรถขนดินแล้วก็รถไถ ก็เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของผมนะครับ ในการที่จะใช้จอบใช้ปุ้งกีในการที่จะเอาดินไปถมในส่วนที่รถไถไม่สามารถเข้าไปเกตได้นะครับ ก็คงใช้เวลาอีกวันสองวันนะครับ ก็น่าจะเสร็จสิ้น นี่แหละครับการพัฒนา บางอย่างเครื่องไม้เครื่องมือก็ช่วยเราได้ บางอย่างเครื่องมือก็ไม่สามารถช่วยได้ เราก็ต้องออกแรงเองนะครับ ผมก็ขอให้กำลังใจไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทย ในยามที่พวกเราต้องต่อสู้กับ ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆ ก็ขอให้กำลังใจทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมี FC มีท่านผู้ชม อยากที่จะให้ผมช่วยให้แนวคิดช่วยให้มุมมองช่วยให้กำลังใจ ในการที่เราจะใช้ชีวิตให้มีความสุข คุณหมอจะมีวิธีการแนะนำอย่างไร เพราะทุกวันนี้ สภาพปัญหาเศรษฐกิจสังคม และการเมืองต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะทำให้เกิดภาวะความตึงเครียดนะครับ เป็นคำถามที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ มีผู้คนเป็นจำนวนมาก ที่กำลังเจอสภาวะ เคร่งเครียด ผมอยากที่จะให้พวกเราปล่อยวาง ค่อยๆฟัง ค่อยๆคิดตาม และก็ลองไป ทบทวนกับตัวเองดูว่าวิถีชีวิตของเราเป็นอย่างไร ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากให้พวกเราถามตัวเอง วิถีชีวิตของพวกเราณวันนี้ พวกเรามีความสุขหรือไม่ ความสุขของเราอยู่ตรงไหน ความสุขที่แท้จริงคืออะไร นั่นคือสิ่งที่พวกเราต้องบอกตัวเองได้ สิ่งที่ผมเจอในสังคม ผู้คนเป็นจำนวนมาก ไม่ได้ค้นหาความสุขที่แท้จริงของตัวเองครับ แต่มันเป็นเพียงความสุขของการที่ หลายๆคน ได้สิ่งของหรือ สามารถทำอะไรก็ได้ที่ให้สนองอารมณ์ความต้องการของตัวเอง แล้วก็คิดว่านั่นคือความสุข ยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ บางคนก็มีรถยนต์คันโกโก้ มีบ้านหลังโตๆมีเงินทองเยอะแยะ ส่งลูกเรียน ที่ดีๆได้ท่องเที่ยว ได้กินหรูอยู่สบาย บางคนก็คิดว่านี่คือความสุข แต่วันนี้พวกเราลองกลับมาถามตัวเองครับ นี่ใช่ความสุขที่แท้จริงของคุณหรือไม่ ผมเชื่อว่าผู้คนเป็นจำนวนมากจะบอกได้ว่านี่ไม่ใช่ความสุขเลย มันเป็น เพียงความสุขชั่วครั้งชั่วคราว และมันอาจจะกลายเป็นความทุกข์ด้วยซ้ำไป เพราะอะไรเหรอครับ เพราะการที่คนเรามีความต้องการที่สูง ทุกอย่างมันต้องแลกมาด้วยค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายนั้นมาจากไหน มาจากการที่เราต้องหาเงินให้ได้เยอะๆ การหาเงิน ถ้าหาโดยสุจริตก็ต้องทำงานหนัก ก็ต้องประหยัด ถ้าหาโดยที่ไม่สุจริตก็ต้องไปทำการทุจริตคอร์รัปชัน หรือทำผิดกฎหมาย เราหาเงินโดยสุจริต แต่เราก็ต้องทำงานหนัก เพราะค่าใช้จ่ายที่เราอยากได้ มันมีมูลค่าที่สูงมาก เราไปทำผิดกฎหมาย เพื่อที่จะให้ตัวเองมีวิถีชีวิตที่ดี มีเงินทองเยอะแยะ สนองความอยากของตัวเองได้ ก็สุ่มเสี่ยงต่อการถูกจับ ถูกดำเนินคดี เวลาที่คนเราทำอะไรที่มันเป็นเพียงความอยาก แล้วก็ทำทุกวิถีทางเพื่อให้สนองความอยากได้ หลังจากที่เราบรรลุความอยากแล้ว หลายๆคนจะเกิดความทุกข์ยากนะครับ แล้วการที่คนเราจะมีความสุขที่แท้จริงได้ เราต้องทำอย่างไรครับ วันนี้ผมอยากให้พวกเราลองกลับมามองสภาพตัวเอง เราอยู่แบบไหน แล้วเรามีความสุข เรามี safe zone อย่างไร เราอาจจะมีมุมเล็กๆ ที่เรารู้สึกว่านี่แหละคือมุมของเรา นี่แหละคือมุมที่เรามีความสุข ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่มุมที่ใหญ่โต มุมที่หรูหรา มุมที่ฟุ้งเฟ้อ พวกเราต้องหามุมของตัวเองให้เจอ แล้วก็จงไปสร้างมุมที่ตัวเองต้องการให้มันสมบูรณ์เหมือนที่เราอยากได้ มุมที่เรามีความสุขคงไม่ใช่มุมที่มันสร้างปัญหาให้เรา แต่มันคงเป็นมุมที่อยู่อย่างเรียบง่าย อยู่โดยที่ไร้กังวล อยู่โดยที่ไม่มีใครมารบกวน อยู่โดยที่เราไม่ต้องกังวลอะไร ว่ามันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีความสุข เราต้องหา safe zone ของตัวเองให้เจอ แล้วก็จงสร้าง safe zone ของเรา ให้มันเป็นที่ที่เราอยู่แล้วเรารู้สึกเรามีความสุข หลายๆคนวันนี้นะครับ เวลาที่มีคนชม เวลาที่มีคนพูดถึง ไปในทางที่ดีก็จะรู้สึกมีความสุข แต่เวลาที่มีคนพูดถึงเราในทางไม่ดี ก็จะเกิดความทุกข์ หลายๆคนกลับเอาความทุกข์ เอาความสุขของตัวเอง ไปผูกไว้กับคนอื่น คนแบบนี้จะไม่มีความสุขครับ เพราะเราไม่ได้มีความสุขที่เกิดจากตัวเรา แต่เรากลับเกิดความสุขเกิดขึ้น เมื่อมีคนพูดถึงเราไปในทางที่ดี ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนพูดไม่ดีถึงเรา เราก็จะเกิดความทุกข์ ผมอยากจะบอกพวกเราว่า เราจะเอาชีวิตเอาความสุขของเราไปฝากกับคนอื่นแบบนี้ไหมครับ เราจะหาความสุขไม่ได้เลย เพราะเราอย่าลืมว่าในสังคม จะมีสักกี่คนที่คิดดีพูดดีถึงเรา ผู้คนโดยส่วนใหญ่ไม่อยากเห็นคนอื่นดีกว่า ส่วนใหญ่ก็จะพูดในเชิงที่เสียหาย แล้วถ้าเราเอาชีวิตเราไปผูกกับคนอื่น เราจะทุกข์ไหมครับ ทุกข์แน่นอน เพราะฉะนั้นผมอยากให้เราสร้างความสุขจากภายในตัวเรา อะไรที่เราคิดว่ามันทำให้เรามีความสุข เรากินอิ่มนอนหลับ เราไม่ต้องเครียด เราไม่ต้องปวดหัว เราไม่ต้องกังวล นี่ต่างหากที่เราควรที่จะสร้างให้มันเกิดขึ้นในชีวิตเรา หลายๆคนกว่าที่จะคิดได้ ก็เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงวัยเกษียณ เพราะอะไรครับ ในช่วงที่เป็นวัยทำงาน ก็มีความหยิ่งทะนงตน คิดว่าตัวเองหาได้ คิดว่าตัวเองมีเวลา แต่อย่าลืมว่า คนเราไม่สามารถที่จะพุ่งได้ตลอดเวลา กราฟชีวิตของคนเป็นระฆังคว่ำขึ้นแล้วก็ลง แล้วเราจะทำอย่างไร ในช่วงที่เราเป็นขาลงแล้วเราจะมีความสุข นี่คือโจทย์ที่ทุกคนต้องคิด เพราะฉะนั้นผมอยากฝากไปถึงทุกๆคนนะครับ เราจงมองกราฟชีวิตของเราเป็นกราฟระฆังคว่ำเราจะป้องกันวันที่เราเป็นขาลงอย่างไร ที่เรายังใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เราอย่าหยิ่งทะนงตนว่าเราหาได้ เราสร้างความสำเร็จให้ตัวเองได้ ชีวิตของพวกเราไม่สามารถที่จะเป็นดาวรุ่งได้ตลอดชีวิต วันเวลาที่ผ่านไป สภาพร่างกายที่เสื่อมโทรมลง พละกำลังที่หดหาย คนรุ่นใหม่ที่ก้าวขึ้นมาแทนที่ คู่แข่งที่มีมากขึ้น ทุกคนต้องหาจังหวะลงให้กับชีวิตครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ทำให้ใครหลายๆ คนได้เอามาฉุกคิด ได้เอามาทบทวน เพื่อที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเอง หากท่านผู้ชมท่านใดฟังแล้วรู้สึกชอบ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ